รีวิวทรงเชงนะเพื่อนหลังจากที่มีเพื่อนๆหลายคนขอมาว่าพี่ครับรีวิวแบบเต็มแบบละเอียดให้ดูหน่อยสเต็ปเท่าไหร่ถึงวิ่งได้แรงจังทรงเชงแต่จริงใจคือโครงไก่ ขี่เล่นทีแรกผมตั้งใจว่าจะขายอ่ะคนดูและพอทีนี้แม่งขายไม่ออกก็เลยได้เก็บไว้ทำคอนเทนต์อีกเหมือนเดิมทรงกลวย ต่อจุกตรงรุ่นห้าสิบสามมิลกล่อง remap นะท่อนล่างเดิมๆย้ำนะครับว่าท่อนล่างเดิมๆเราทำแค่ชุดหัวนะคนดู สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวทรงเชงนะเพื่อนหลังจากที่มีเพื่อนๆหลายคนขอมาว่าพี่ครับรีวิวแบบเต็มแบบละเอียดให้ดูหน่อยว่ารถทำอะไรบ้างแล้วลูกเท่าไหร่สเต็ปเท่าไหร่ถึงวิ่งได้แรงจังก็คือวันนั้นน่ะที่เราวิ่งรถมันยังไม่สมบูรณ์เลยนะเพื่อนเพราะว่าหัวฉีดมันเล็กไปขนาดหัวฉีดเล็กก็ยังได้หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวเต็มๆให้ทุกคนดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอมานะเพื่อนนี่เลยเราก็อยู่กับทรงเชงแต่จริงใจนี่คือโครงไก่ ขี่เล่นนะเพื่อนแบบไม่ได้เน้นอะไรมากนะเพื่อนสำหรับรถถ่ายคอนเทนต์เฉยๆนะเพื่อนมาฝั่งนี้ตด ก็คือรถคันนี้ทีแรกผมตั้งใจว่าจะขายอ่ะคนดูและพอทีนี้แม่ง ขายไม่ออกก็เลยได้เก็บไว้ทำคอนเทนต์อีกเหมือนเดิมหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะเพื่อนชุดสีเต็มไฟท้ายมีบางคนท้ายมีนะครับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะเพื่อนเอกสารครบพร้อมโอนพร้อมป้ายทะเบียนนะครับคนดูสำหรับคนไหนที่สนใจคันนี้นะแต่ว่าถ้ายังไม่ออกก็ผมก็ยังจะทำคลิปต่อไปสำหรับผู้คนไหนที่สนใจหรืออยากได้ก็แชทมาในเฟซส่วนตัวที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคนดูรถปี สองพันสิบเก้า นะเป็นตัว แอล อี ดี เลยนะเพื่อนเราซื้อมาแล้วก็จะมาแต่งทรงเชงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมแต่งอะไรบ้างนะคนดูชิ้นบนน่ะไม่มีอะไรเลยแค่เปลี่ยนแฮนด์ใหม่ตัวนี้จะเป็นแฮนด์ของตัวดัมโดยตรงเลยนะคนดูไม่ใช่แบบว่าเราซื้อแบบว่าก้านเบรกมาใส่นะเพื่อนอันนี้คือเป็นตายตัวของดีมเลยนะครับเพื่อนท่อนล่างก็จะเป็นโช้คเดิมตัดแกนประมาณสี่นิ้วนะเพื่อนตัดแบบเตี้ยปักเลยแต่ว่าเราก็เซ็ตน้ำมันนะเพื่อนแล้วก็เรื่องชุดล้อที่ผมรีวิวไปก็จะเป็นชุดล้อของเอสตองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆแล้วก็ดุมแท้ อันนี้คือดุมแท้นะครับเนี่ยดุมแท้มันจะลื่นมันจะกลมประมาณนี้คนดูเห็นไหม แล้วก็มือลิงของพอดนานเพื่อนประมาณนี้จะเป็นเบาะของ พี่เจมเล็กเลสซิ่งนะเพื่อนที่เขาส่งมาให้ผมใส่นะคนดูก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นเบาะปาดบาง แบบว่าไม่ค่อยบางเท่าไหร่ตัวนี้ แล้วก็เรื่องท่อจะเป็นท่อ เอส พี แซด นะครับหรือ Super Sing ตัวนี้จะเป็นทรงกลวย ต่อจุกนี่คือต่อจุกออกไปนะคนดูประมาณนี้แหละตรงรุ่นห้าสิบสามมิลกล่อง remap นะครับเพื่อนๆแล้วก็เรื่องโช้คแล้วก็จะเป็นโช้คพอตแท้ตัวนี้เบิกมาอยู่ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย ประมาณนี้แหละเพื่อน ตอนนี้ก็ถือว่าซับโอเคอยู่เวลาที่เราขี่ความเร็วสูงนะเพื่อนแล้วก็จะเป็นอาร์มย่นตัวนี้คือเป็นอาร์มย่นของตลาดทั่วไปนะเพื่อนอาจจะแบบย่นไม่ได้สุดเท่าไหร่เห็นไหม เนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยเห็นไหมคนดูเห็นไหม ตรงนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยเรื่องท้ายผมก็ถอดออกนะเพื่อนให้ทรงมันจับจับนิดนึงเพราะว่าผมได้ไปดูคลิปรถ ที่ชายวิวถือกล้องนะคนดูรถของพี่แกแม่งทรงอย่างเฟี้ยวอ่ะเพื่อนแต่ว่าไม่ต้องใส่บังโคลนท้ายมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงนะเพื่อนมันแล้วแต่คนชอบอันนี้คือผมลองถอดออกมาถ่ายคอนเทนต์เฉยๆนะคนดู ดุมย่อของอ้นคลินิกนะคนดูตัวนี้เห็นไหมของอ้นคลินิก เขาว่าเนื้องานมันจะแข็งกว่าพวกปกติพวกตลาดธรรมดานะคนดูแล้วก็เรื่องล้อก็จะเป็นล้อเอสตอง หนึ่งจุดหนึ่ง หน้าหลังนะครับผมประมาณนี้สเตอร์ตอนนี้ที่เราใส่อยู่ถ้าไล่ให้มันเข้ากับน้ำหนักผมผมใส่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้คนดูเราเปิดรอบเอานะเพื่อน ก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็เรื่องสำคัญมาดูกันเลยว่าเครื่องมันเป็น step อะไรมา เครื่องตัวนี้ จะเป็น คลัตช์เท้าปกตินะครับท่อนล่างเดิมๆย้ำนะครับว่าท่อนล่างเดิมๆเราทำแค่ชุดหัวนะคนดูชุดหัวก็จะเป็นห้าสามกล่อง remap นะเพื่อนก็คือชุดหัว ผมขอข้อมูลจากสบกาฬสินธุ์แล้วก็เอามาเซตเอง ที่เพื่อนๆเห็นว่าแรงม้าก่อนหน้านี้มันได้อยู่ประมาณสิบเก้าตัวกว่ากับยี่สิบตัวเนี่ยก็คือบอกตามตรงว่ามันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพื่อนเพราะว่าแรงม้าเท่าประมาณเนี้ย มันเท่าๆกับห้าสามกล่องเดิมที่พี่บอมเขาวิ่งกันก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเราเป็นกล่อง remap ไงก็คือผมก็คิดว่ามันน่าจะได้แรงกว่านี้เดี๋ยวเราต้องหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคนดูประมาณนี้แล้วก็ชุดเรือนมาดูกันว่าเรือนผมใช้อะไร ก่อนหน้านี้เราใช้เรือนเดิมแล้วพอทีนี้ผมก็อยากลองว่าเฮ้ยถ้าเราลองใช้เรือน ซี บี อ่ะ มันจะแรงกว่ากันไหมมันจะต่างกันไหมผมก็เลยลองสั่งมานะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ใส่เป็นเรือน ซี บี นะครับคนดูเห็นไหม ที่ลองมาแล้วมันก็ ต่างกันนะเพื่อนผมคิดว่าตัวนี้มันจะขึ้นแรงกว่าเพราะว่าเราก็ปักหัวฉีดไว้ตรงคอลีดอ่ะมันมันใกล้ระยะทางมันใกล้กว่าผมก็ความรู้สึกผมนะเพื่อนแล้วแต่คนชอบแบบว่าอยากใช้เรือนเดิมหรือเรือน ซี บี นะเพื่อนแล้วก็ต่อกองเลดยาวออกมาโผล่ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตัวเนี่ยกองเลดยาว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะว่าเสียงเครื่องมันเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนสำหรับที่เราไปวิ่งมา แต่ตอนนี้รถมันติดหนานิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้คือที่เราไปวิ่งอ่ะ หัวฉีดมันเล็กไปใช่ไหมแล้วพออันนี้ผมสั่งหัวฉีดมาใส่ ยังไม่ได้ remap เก็บเลยครับเพื่อนเพราะว่าเราต้องมาจูนเกียร์แต่ละตารางอีกว่าช่วงนี้มันหนาไปแล้วก็ลด ช่วงนี้มันบางแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมันก็เลยอาจจะใช้เวลาเพราะว่าตอนนี้คือน้องตัวขับเขาไม่อยู่ครับเพื่อนก็เลยต้องรอนิดหน่อย มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียง ห้าสาม ของ remap เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ลดรอบมาเหลือแค่ หมื่นห้าร้อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเปิดหมื่นพันไปแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเสียวๆกันเพื่อน เสียวมึนมึนครึบ มันอาจจะอันตรายเกินไปเราก็เลย save เครื่องยนต์ลดรอบลงมาห้าร้อยรอบนะเพื่อนเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงเป็นไงบ้างนะคนดูมาเดี๋ยวลองออกตัวดูว่าออกตัวจะเป็นไงบ้างนะคนดู เสียงประมาณนี้แหละเพื่อน ที่มันควันเพราะว่าน้ำมันมันยังหนาอยู่นะคนดูมาโดดมาพอพอพอยังรู้สึกว่าหาแบบว่าหาเรื่องให้ตัวเองอ่ะเพื่อนก็คือเราไม่ค่อยได้ขับแบบออกตัวอะไรเลยนะช่วงนี้แม่งออกแม่งเหวอ ก็เดี๋ยวให้เด็กเขาออกตัวให้ดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวรอให้น้องตัวขับว่างแล้วก็เดี๋ยวเรามา test นิดนึงเพราะว่ารถเราต้องจูนเก็บเพราะว่าเราเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะเพื่อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆไหนที่รอดูคลิปรีวิวผมก็รีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะเพื่อนหรือเพื่อนคนไหนที่อยากดูบรรยากาศตอนที่ผมเอาไปขึ้น dyno เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าบรรยากาศมันเป็นประมาณไหนแล้วก็มันวิ่งอยู่ประมาณไหนผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเพื่อนสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนดูถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้คันนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน เอกสารครบพร้อมโอนแชทมาหาผมได้เลยนะเพื่อนแรงแถมหล่อประมาณนี้ครับขอบคุณครับเพื่อนบ๊ายบาย